วันนี้มหาพาเลาะวัดพาทุกท่านมาที่ วัดโพธิ์ศรีทุ่งนะที่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี พามากราบไหว้สักการะ หลวงพ่อทองคำนะซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เป็นศิลปะล้านช้างองค์หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกผู้คนได้เข้ามากราบไหว้อยู่ภายใน วัดแห่งนี้หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะไม่ เคย ได้เข้ามากราบแต่วันนี้ได้มีโอกาสได้ผ่านมา ก็เลย ได้มากราบในช่วงที่ เอาลงมาสรงน้ำในวันสงกรานต์พอดี เดี๋ยวจะพามากราบ องค์ศักดิ์สิทธิ์ใกล้ๆ องค์นี้มันว่าไม่ออก
จ้า
องค์ใดแท้องค์นี้
องค์นี้ที่แรกที่แรกเลยค่ะองค์นี้ ผู้เพิ่นถือที่เป็นองค์แท้เลยค่ะ
โอ้องค์นี้องค์แท้เลยมันบ่
จ้าองค์แท้ที่แรกที่แรก
องค์ที่แรก
เสียนเพิ่นเสียนี่ยังหาเห็นเลยเขาเจ้าเอาไปเขาเจ้าลักไปแล้วไปไว้โรงเรียน
บ่
จ้า บ่เห็น
ถ่ายเอา
บ่เห็นเลย
พระเจ้าลากไปติ
จ้า
เสียงเป็นทองคำบ่ยาย
ลักเสียน จ้า ลักไปแล้วไปบ่รอด
คือคำว่าทองคำนี่คือมาจากไหนมาจากเสียงเพิ่นบ่
เสียนเพิ่นค่ะ คันหลวงพ่อทองคำก็เอิ้นมาแต่เกิดมาแต่พ่อแม่ก็พาเอิ้นเลยค่ะ
โอ
มาพ่อขุดพ่ออยู่ในวัดที่เฮาอยู่ว่าซั่น
้ โอ้พุทธพ่อ
จ้า จังได๋ก็บ่แต่ว่าเพิ่นว่าพ่ออยู่ในวัดเฮานี่หลายหลายลูกองค์น้อยๆหั่นเพิ่นบ่เอาลงมา
โอ้ พุทธพ่อองค์นี้กับพุทธพ่อคือกันบ่
องค์นี้ จักเลยเด้อค่ะที่องค์พระพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อองค์นี้อาจสิมาทีหลัง
จ้ามาที่หลัง
แต่ว่าองค์นี้เห็นแท้
เห็นแต่ที่แรกที่แรกเลยค่ะ
ตัวนะ แยกตัวนะ
ๆเจ้าเกิดมาก็เห็นแล้วบ่
เกิดมาเห็นแล้วแม่ก็เอิ้นหลวงพ่อทองคำนะคะตั้งแต่สมัยใด
อ๋อ
โดนได้ดีค่ะ
โอ้
เกิดมาก็เห็นเลยค่ะ
เกิดมาก็เห็นแล้วองค์นี้
จ้า
โอ้
แต่มาล้างแม่น้อยๆ63ค่ะ
เจ้าได้จักปีแล้วนี่ซุมื้อนี้ เจ้า63แล้วก็ต้องมีก่อนหน้านั้นอีกแม่นบ่
จ้ามีก่อนหน้านั้นค่ะ
อ๋อ
แต่มาล้างแม่ก็ตายจะว่า
นี่ครับอาจารย์
30 กว่าปีแล้วค่ะ
มัน นี่มัน
ตั้งแต่ที่แรกที่แรก
นี่เขาเจ้าไว้นั่นมัน
แล้วก็ไป
เขาเจ้าแต่
ปีใดครับอันนี้จักปีใด
อ๋อ
ปีละที่ค่ะ
พศ
พศ
เขาเจ้าแก้วมาแล้วพศมันเป็น
แกมา
พศ1199ครับ
1199
ครับ
อ๋อ นี่แถวนี้
ครับมันมีมุมนี่ครับ
จ้า
เป็นดวงเป็นตาดวง
ครับเป็น
จ้า
วันเดือนปีที่
ที่คน มาอยู่ในไทย
1199สร้างเมื่อปี1199
99
อืม โอ้เจ้าก็ได้63แล้ว
จ้า
ก่อนหน้านั้นอีก
วันนามันอีก
ครับมันแน่ครับ อะไรนี่ผมจำลองนี่มาใหม่
องค์จำลองหันเฮ็ดใหม่
องค์จำลองนี่เฮ็ดขึ้นใหม่
จ้า
ครับไอ้ปีสาม
เพิ่น ปี
ปีสอง สามเจ็ดเท่าไหร่ ปี
ปีได้ค่ะ
อาจารย์เป็นเจ้าวาดบ่ครับ
บ่ครับ
ผู้ใดเป็นเจ้าวาดหลวงพ่ออิหยัง
นู่นครับ
คือเพิ่น
เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นบ่
บ่ครับ
อ๋อเพิ่นอยู่พุ่นแต่ว่าเพิ่นอยู่พุ่นอ๋อ
เฮ็ดอยู่โฮงโมงเลยเนี่ย
สวยงามมากสวยงามมาก โอ้เล็บมือนี่สิเป็นคือเล็บ
เบิ่งจับเบิ่งรถครับ มันสิมีแบบว่าจังซี่เด้ เล็บมัน
เล็บมือสิเป็นคือเล็บเฮานี่แม่นบ่
เล็บมันเห็นบ่
อ๋อ
มันมีเล็บอยู่ในนี่ นี่มันเป็น
อ๋อเล็บมือเล็บเท้าเพิ่นนี่แม่นบ่อ๋อ
เล็บ
อ๋อ สิมีจุดสังเกตอยู่เนาะ อ๋อสิเป็นคือเหมือนเล็บคนน่ะ เออ เหมือนเล็บคนเออทำได้ยังไงสวยมาก
เฮ็ดได้ยังไง
เออเหมือนเล็บคนเลยเนาะ เออ เออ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  เออสวยมากจริงๆ
อันนี้ก็เล็บดีเลย
อืม
และ มีแตก เขาเจ้ามีเสียงไทยมีเสียง เป็นอย่างเป็น เวลาเนี่ย
แล้วได้เอาลงซุปีป่ะครับนี่
ครับมีแต่ปีไก่นี่แหละบ่ได้เอาลงเขาห้ามโควิด
อ๋อปีกายเขาห้ามโควิดปีนี้ก็เลยได้เอาลงแน่เออ อืม อันลงแต่มื้อใดครับทุกปีเป็นประจำ
ตั้งแต่มื้อสงกรานต์นะ
13เลย อ๋อ13ถึงมื้อใดมีจังมื้อนี้
วันที่21
ถึง21
9 มื้อ
อ๋อ
21มื้อเท่าใด21
อ๋อถึง21เลยแม่นบ่ครับที่วางไว้อยู่นี่อ๋อ โอ้ถึงวันที่21เลยนะ จะลง9วันนะทุกปีป่ะครับ9มื้อ เออ ทุกปี9วัน ก็จะเอาลงมาให้ได้รดสรงน้ำ หลวงพ่อทองคำนะโอ้ มีบุญจริงๆได้มากราบมาไหว้มาสักการะท่านนะ เป็นบุญจริงๆแล้วอันส่วนมากเขาจะมาขออย่างเนี่ยครับส่วนมาก
ก็ทั่วไปนะครับแต่มันมีเรื่องทุกข์ใจทุกอย่างก็ มาบ่น
อ๋อ
มาบอกนี่
อ๋อ
มีงานมีหยังมีปัญหาหยังเนี่ย
อ๋อ ก็ขอได้ทุกอย่าง
ครับ แต่ส่วนมากก็สิตาม วัตถุประสงค์ที่ว่า
ของไผของมัน
ครับ
อืม
คันเขาเจ้าว่า บน ได้ตามนั้นเขาเจ้าก็มาแก้
อืมส่วนมากแก้อิหยังฮะนี่
ต้นเงิน
แก้เป็นต้นเงิน
ครับแล้วแต่มาบวชก็ได้มาบวช
อ๋อบะบวชก็มาบวชบะต้นเงินส่วนมาก
ครับ
เออ
ต้นเงิน
ต้นเงินนี่ก็แล้วแต่หลายหน่อย
ครับแล้วแต่มาใส่
อ๋อ
ตามกำลังนั่นนะครับ
อ๋อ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  ตรงนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนะ เหรียญ ให้บูชาองค์ละ100 บาท299 บาท499 บาท1,000 2,000รูปหล่อก็จะเป็น2,000กับ2,500
พระสังกัจจาย
สังกระจาย
ครับ
สังกระจายคุดพ่อคือกันบ่
ครับคุณพ่ออยู่บ้านในทุ่งพัฒนา
โอ้
นี่สิคนละกูอยู่
คนละกูอันนี้กูอยู่นี่
อันนี้กูแต่แรกเลยครับอยู่นี่อยู่นี่ตั้งอยู่นี่เลย
กูนี่ขุดได้อยู่หม่องใด
นี่ครับเฮ้ย
ที่ขุดนี่คือขุดอยู่ได้อยู่หม่องใด
กูไม่บ่
ขุดหลวงพ่อนี่ได้อยู่หม่องใด
อยู่นี่ครับตั้งอยู่นี่ครับ
อ๋อนี่บ่
หลวงพ่อไปขุดมันตั้งอยู่นี่เลย
อ๋อตั้งอยู่นี่เลย
ครับตั้งเป็นโอบนี่สิเลยครับ
อ๋อ
มันสร้างชาติหรือว่า คนผู้เฒ่าว่าเขาเจ้ามาจากเมืองลาวเขาสิไป นครพนมนั่นล่ะ
อ๋อ
เมื่อวันนี้ก็ว่า ทั้งคนสร้างแล้วแล้วก็เลยเอาไว้นี่ครับ
อ๋อทางคุณสร้างแล้วแล้วก็เลยเอาไว้นี่
ครับ
ตามประวัตินะ
ครับ
เขาเจ้ามาพักอยู่นี่
ครับที่แรกนี่ที่แรกอยู่ในนี่
อยู่ในไสอยู่ในนี่
นี่ ในอู่
อ๋อ
นั่นประตูปิดอยู่นั่น
ปกติก็คือปิดไว้อยู่จั่งซี้แม่นบ่ครับ
ครับแต่ก่อนนี่มันเป็นศาลาอยู่นี่ครับ
ปกติ เออ
ศาลาอยู่นี่
อ๋อ
อยู่ในนี่มันเป็นอูบอยู่ซั่นนะครับบ่มีอันเหล็กกั้นเขามาลักเอาหลายองค์อยู่
อ๋อ
<laughs> แต่สมัยอันนั้น
บัด
พระปางพระยืนนั่นแล้ว
นี้หลวงพ่อปกติเพิ่นสิอยู่เทิงๆเพิ่น
บ่ครับอยู่นี่นะครับ
บ่
เพิ่งเฮ็ดแล้วเพิ่งเอาย้ายขึ้นไปครับ
อ๋อคือเพิ่นสิอยู่นี่ปกติน่ะ
ครับอยู่ในอันแล้วงานนั่นก็เข้าไปข้างใน
อ๋อเข้าทางในคือเก่าอ๋อ
ครับ
ปกติเพิ่นอยู่เทิงนี้ อันแล้วนี่ก็เลยเอาลงมานี่บ่
บ่อยู่นี่ครับอันนี้สร้างใหม่ครับศาลาตัวนี้
อ๋อศาลานี่สร้างใหม่
ครับ
ปกติเพิ่นก็อยู่นี่ละหม้องนี่ละ
ตั้งแต่เป็นบ้านขึ้นมาเลยครับนี่ตั้งแต่ว่าท่านเป็นบ้านหมดแล้วเขาว่า
ตรง หม้องพญานาคนี่ละ
ครับหม่องอู่พญานาคอยู่นี่นะ
หม้องอูบพญานาคอยู่
อันนี้มาปั้นใหม่ดอกพญานาคก็ได้
แต่กี้ก็เป็นอูบจั่งซี้ละ
ครับเป็นศาลา ทับมาอยู่ครับ
โอ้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 
แล้วบัดนี้เฮ็ดตัวนี้แล้วก็เลยรื้อศาลาตัวนี้ออกก็เลยเห็นนี่ครับ
โอ้มองจากข้างบนก็จะเห็นพญานาคด้านล่าง หลวงพ่อทองคำก็จะประดิษฐานอยู่ภายใน ตรงถ้ำพญานาคตรงนี้แหละ เข้ามาภายใน ก็จะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อ เป็นแท่นประดิษฐาน
ไอ้พ่อสังกะใจ
อ๋อนี่พระสังกัจจาย หาเห็นแล้วเพิ่นบ่ครับนี่
หายไปตั้งแต่ปี39มั้งครับ
หาเห็นไป
บัวครับหายไปเลย
โอ้หลวงพ่อสังกัจจายหายเลยไม่เห็นเลย หายตั้งแต่ปี39นี่ก็ขุดเป็นกุได้เยอะพอสมควรนะนี่ เป็นกุพระได้เยอะพอสมควรอยู่ไสบัดนี้ครับอันพระหลายๆนี่ฮะ
นี่ซุ้ม พ่อไม่เป็นเจดีย์ครับ พระเจ้า เจ้า มุ่งมั่น
โอ้หลายตัวนี้ ขุดได้เยอะขุดได้เยอะเดี๋ยวเพิ่นจะพาไปดู ไปดูด้านหลัง พวกนี้สิเก็บไว้เลยบ่ครับนี่ อ๋อ
มีไฟต่างหากเลยใช่ไหม
เป็นกุ เป็นกุด้านหลังเป็นกุ
นี่ซุ้ม ที่สนิมบ่ทันได้ออกครับนี่เพิ่นบ่ได้ขุดได้นี่
โอ้นี่ ตรงนี้เยอะมากเลยนี่
องค์มันยังน้อยๆนะครับแม่น
โอ้เป็นบุญเป็นบุญได้มาชม นี่ เป็นพระกรุที่ขุดได้พร้อมกับหลวงพ่อบ่
ครับพุ่นตัวซุ้มเหมือนที่ว่าองค์ดำๆนะครับ
อ๋อ
แม่นแต่ว่าซุ้มตัวมีเป็นขี้สนิมเพิ่งขุดได้
ถ้าองค์ใหญ่
ปี35หรือ3 37นี่ครับ
องค์ใหญ่นี่ขุดได้พร้อมกับหลวงพ่อแต่องค์เล็กๆนี่ขุด
ครับ แต่ว่ามันบ่สมบูรณ์ครับ
ได้ที่หลัง
ครับ
ขุดได้เมื่อปีใดครับนี่
ประมาณ37นี่แหละ
ปี37นะขุดได้เมื่อปี37โอ้ก็นานพอสมควรนะเกือบ30 ปีเลย นี่ก็จะเป็นบริเวณวัดโดยทั่วไปนะสวยงามมากเป็นวัดเจ้าคณะอำเภอทุ่งฝนด้วย หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทุ่งฝน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานนะ หลวงพ่อทองคำจะอยู่ภายในนี้แหละ แต่ก่อนก็เป็นอยู่อย่างนี้นะ พระครูปริยัติโพธิพิทักษ์ เป็นประธานสร้างคุณแม่สมทวินสร้างองค์พญานาค สวยงามมากบริเวณวัดทั่วไปเด็กๆมาเล่นภายในวัด อันนี้เป็นเจดีย์ยังแต่เอาเราไปแล้ว อันนี้กำลังเฮ็ดอิหยังครับนี่
นอนครับผม
โอ้เป็นพระนอน พระเฮาเฮ็ดเองเลยบ่ครับนี่ พระเฮาเฮ็ดเองเลย โอ้คือ
พอดีได้ครูศิลป์มาบวชน้ำมือกันเอาจัดการให้ผมก็ขึ้นย้ายกันว่าผมสิหาบ่ได้มาปั้นให้
ฮะ โอ้มีคู่ศีลมา โอ้นี่แหละพระธรรมของแท้
<laughs>
<laughs> พระธรรมของแท้นะนี่ พระปั้นพระด้วยนี่
มาปั้นพระ
<laughs> พระปั้นพระนี่แหละพระธรรม อนุโมทนากับหลวงพี่ทุกองค์เด้อครับ กำลังเป็นรูปเป็นร่าง สวยสดงดงาม
อาจารย์มาแต่วัด